เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าต่างประเทศเขาจะมีกี่จังหวัดกัน แต่ละประเทศทั่วโลกระบบการปกครองเขตของตนเองก็จะแตกต่างกันออกไป บางประเทศใช้เมือง บางประเทศใช้รัฐ บางประเทศจังหวัด หรือบางประเทศก็มณฑล แล้วแต่ละประเทศเขาจะแบ่งเขตการปกครองได้เยอะสักแค่ไหน ไปติดตามกันเลยดีกว่ากับ สามสิบ อันดับประเทศที่มีเมือง รัฐ จังหวัดมากที่สุด แล้วของไทยจะถือว่าอยู่ในอันดับไหนของอันดับโลก
ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย
อันดับที่ สามสิบ ประเทศยูเครน ยูเครนมี ยี่สิบสี่ แคว้น สองเมืองที่มีลักษณะพิเศษ และหนึ่งสาธารณรัฐปกครองตนเอง อันดับที่ ยี่สิบเก้า ประเทศอียิปต์ อียิปต์มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เขตการปกครอง อันดับที่ ยี่สิบแปด บัลแกเรีย มีทั้งหมด ยี่สิบแปด จังหวัด อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ประเทศเซอร์เบีย เซอร์เบียมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า เขตการปกครองตนเอง หนึ่งเมืองอิสระ อันดับที่ ยี่สิบหก ประเทศแทนซาเนีย ซึ่งแทนซาเนียมี สามสิบเอ็ด ภูมิภาค อันดับที่ ยี่สิบห้า เม็กซิโก เม็กซิโกมีรัฐกว่า สามสิบเอ็ด รัฐ อันดับที่ ยี่สิบสี่ อิหร่าน อิหร่านมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด จังหวัด อันดับที่ ยี่สิบสาม โดมินิกันรีพับลิก มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด จังหวัด และหนึ่งอำเภอแห่งชาติ อันดับที่ ยี่สิบสอง โมโดวา โมโดวามีทั้งหมด สามสิบสอง ไลโอเนดิกส์ สามเมืองเล็กๆ และสองหน่วยดินแดนอิสระ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด โคลอมเบีย สามสิบสอง หน่วยงาน หนึ่งอำเภอเมืองหลวง อันดับที่ ยี่สิบ บาฮามาส สามสิบสอง จังหวัด อันดับที่ สิบเก้า อัฟกานิสถาน แบ่งออกเป็น สามสิบสี่ จังหวัด อันดับที่ สิบแปด ไนจีเรีย ซึ่งไนจีเรียแบ่งออกเป็น สามสิบหก รัฐ หนึ่ง สหพันธรัฐ Capital Territory อันดับที่ สิบเจ็ด รัสเวีย แบ่งออกเป็น สามสิบหก เทศบาล เจ็ด เมืองของสาธารณรัฐ อันดับที่ สิบหก ประเทศอินเดีย ซึ่งอินเดียแบ่งได้เป็น ยี่สิบแปด รัฐ และ แปด ดินแดนสหภาพ อันดับที่ สิบห้า ประเทศอินโดนีเซีย แบ่งออกเป็น สามสิบแปด จังหวัด และ เก้า ภูมิภาคพิเศษ อันดับที่ สิบสี่ ประเทศโรมาเนีย แบ่งได้เป็น สี่สิบเอ็ด มณฑล อันดับที่ สิบสาม ประเทศเคนยา แบ่งออกเป็น สี่สิบเจ็ด มณฑล อันดับที่ สิบสอง ประเทศญี่ปุ่น แบ่งได้เป็น สี่สิบเจ็ด เขตการปกครอง ได้แก่ หนึ่ง เขตมหานคร นั่นก็คือโตเกียว หนึ่ง ดินแดน นั่นก็คือฮอกไกโด สอง เขตปกครองในเมือง นั่นก็คือเกียวโตและโอซาก้า และ สี่สิบสาม เขตการปกครอง อันดับที่ สิบเอ็ด สหรัฐอเมริกา แบ่งได้เป็น ห้าสิบ รัฐ หนึ่ง เขตรัฐบาลกลาง หนึ่ง ดินแดนที่จัดตั้งขึ้น อันดับที่ สิบ ประเทศเวียดนาม แบ่งได้เป็น ห้าสิบแปด จังหวัด อันดับที่ เก้า ประเทศแอลจีเรีย แบ่งได้เป็น ห้าสิบแปด จังหวัด อันดับที่ แปด ประเทศไอซ์แลนด์ แบ่งได้เป็น หกสิบสี่ เทศบาล อันดับที่ เจ็ด อาเซอร์ไบจาน แบ่งได้เป็น ห้าสิบเก้า อำเภอ สิบเอ็ด เมือง อันดับที่หก ประเทศไทย แบ่งได้เป็น เจ็ดสิบหก จังหวัด และสองเขตการปกครองพิเศษ นั่นก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา อันดับที่ห้า มาซิโดเนียเหนือ แบ่งได้เป็น แปดสิบ เทศบาล อันดับที่สี่ ตุรกี แบ่งได้เป็น แปดสิบเอ็ด จังหวัด อันดับที่สาม รัสเซีย รัสเซียถูกแบ่งเป็นเขตหน่วยงานการปกครองสหพันธรัฐรัสเซียกว่า แปดสิบเก้า เขต อันดับที่สอง ยูกันดา แบ่งได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า อำเภอ หนึ่งเมือง และอันดับที่หนึ่ง สโลวีเนีย แบ่งเขตการปกครองออกเป็นเทศบาลกว่า สองร้อยสิบสอง แห่ง เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ นี่ก็คือเขตเมืองการปกครองเลเวลหนึ่งของแต่ละประเทศเท่านั้น ถ้าแตกย่อยเป็นเลเวลสอง เลเวลสาม ก็จะมีเยอะมากกว่านี้มากๆ และอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ด้วยนะ คอมเมนต์บอก เอส พี วาย และดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Ainsi va la vida, ainsi va la vida, ainsi va la vida.